ก็เพิ่งแค่ของเมื่อกี้
สวัสดีทุกคนนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไป ตลาด saveone กันนะครับเนื่องจากว่ามีคนถามเรามาเยอะว่าเอ้ยไอที่ขายขายกันอยู่เนี่ยขายอยู่ตลาดไหนไอที่มึงไปนอนขายอยู่ ไปเดี๋ยวเราจะพากันไปดูตลาด saveone นะฮะ เอานะครับก็ตอนนี้เรามาถึงตลาด saveone แล้วนะฮะก็ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ โซน อ่าโซนรถเก่านะฮะถ้าใครจะมา saveone นะฮะโซนที่ผมขายของเล่นอยู่ เรียกว่าโซนรถเก่านะฮะหรือโซนขายพระก็ได้นะฮะ ซึ่งวันนี้มาเร็วมากนะครับปกติเนี่ยผมจะมาถึง ถึงประมาณห้าโมงกว่านะฮะแต่ว่าตอนนี้เขา เขาเปิดไหลเปิดเยอะเปิดแม่งเปิดล็อกเยอะเลยมาเร็วนะฮะเดี๋ยวเขาเป็นเข้ายาก นะครับ ก็เดี๋ยวตอน ค่ำๆเดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศกันว่าเออ มันมีอะไรขายบ้างนะฮะ อ่านี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศของตลาด saveone นะฮะ นี่ เจมส์โบกมือหน่อยเจมส์ อันนี้พ่อค้าเจมส์ยอดนินนะฮะ ก็ ติดตาม Facebook ก็ได้เป็นเซเลบประจำตลาดนะฮะ เนี่ยบรรยากาศการเลือกของของร้านเรานะฮะ อันนี้เราเทเลยนะฮะเท
ไหนกู
อะไรนะ
ไอ้ที่เลือกอยู่นี่ไม่ไม่ได้เลือกของนะเนี่ยสร้อยตกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นี่ อ่ะ บรรยากาศกัน สร้อยเหม็นหรือเปล่านั่น นะฮะนี่นี่นี่ร้านเราฮะก็ เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนต่อนะฮะ พอกำลังจะเริ่มขายก็คลึ้มมาเลย รอดไหมเนาะวันนี้ฮะ ก็ตะกี้ฝนตกปลอยๆนะฮะ ก็เลยพากันเก็บ
ตอนนี้ฝนตกตีชดาตีชดาอยู่
นะฮะ
อะไรครับ
คุมกันใหญ่เลย
ปล่อยๆแน่
ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกว่า saveone เนี่ยเวลาฝนตกแรงๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดู นะครับ เห็นตัวอย่างไหมฮะนั่นแหละฮะแต่ว่ารอบนี้คงไม่ตกขนาดนั้นหรอกนะครับ ปลิวเชียปะครับปลิวเลยนะ เสียตูนนะฮะเสียตูนเสียตูนขับคำสั่งนะฮะขัดคำสั่งหัวหน้านะฮะมันเอาผ้าคลุมออกแล้วนะฮะตอนนี้มันบอกว่าอะไรนะตูนมึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย เซียนตูน เอ่อ มันบอกว่าเซียนตูนไม่มีพลาดนะฮะ โอ้โห ดูเมฆนะเซียนตูนไม่มีพลาด อ๋อคนเพียบคนลุมนะฮะ คนเต็มร้านเลยคนเต็มร้านเลย ดูได้เลยจ้ามาเชิญได้เลยจ้า ของร้านเรามีทุกอย่างนะฮะร้านเรามีทุกอย่างเลยขาดคนซื้ออย่างเดียวนะฮะมาดูได้เลยนะฮะ คนเพียบเลยนะฮะมีทุกอย่างเลยจ้าขาดคนซื้อเท่านั้นเองนะจ๊ะ มาเร็วมาเร็วนะฮะ นี่เลยนี่มดแดงถุงละห้าสิบนะฮะงานรถคันละหกสิบบาท งานกองนี้โคตรถูกเลย ทีละยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบนะฮะกันดั้มก็มี มดแดงมีแมวมี สัตว์มีไดโนเสาร์มี ดี เอ็กซ์ มีมีทุกอย่างจากขาดคนซื้อเท่านั้นเองมาดูได้นะฮะ ดูได้เลยจ้าร้านเรามีทุกอย่างจ้า ขาดคนซื้ออย่างเดียวนะจ้ามาดูหน่อยจ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว จ้า เกตดูนะฮะตรงนี้ก็คนนะฮะ ข้างๆเราทางนี้ก็คนเพียบเหมือนกันนะฮะ พอมาดูร้านกูเองนะฮะ เงียบปิดร้านเงียบมากนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสำรวจซอยกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ นี่ร้านแรกร้านตุ๊กตานะฮะ ร้านตุ๊กตาของพี่ปุ้ยนะฮะร้านนี้ขายดีที่สุดแล้วนะฮะ ต้นซอยคนเยอะนะฮะ
มาตอนไหนวะเนี่ย
ฮะ ว่าง เนี่ยลองดูนะฮะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะร้านร้านเยอะอยู่ร้านเดียวเลยนะลองดูซอยถนน โล่งเลย ร้าน ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เจ้าเดียวใน ดี เอ็กซ์ เจ้าเดียวในตลาดนะครับบอกเลยเขาซื้อสัมปทานไว้หมดแล้ว เนี่ยมีหุ่นใครสนใจหุ่นเนี่ย เนี่ยฮะบอกเลยราคา ถูกกว่าในเน็ตแน่นอน มีทุกตัวนี่ร้านเฮียโจมาถามได้ นะฮะอยากได้อะไรสั่งไว้เดี๋ยว inbox ไปหาพี่โจเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์
อันนี้ของผู้ชาย
ทางด้านนู้นด้านนู้นเป็นสวยทุกตัวเป็นงานจีนงานแม็กฟาแลนหลายๆงานนะครับ ถามจริงมึงได้ยินเสียงกูไหม
ได้ยิน
ร้านซิลวาเนียนนะครับนี่ใครอยากได้ซิลวาเนียนนะฮะเชิญเลยนี่โลก เกียบ แล้วก็ตุ๊กตานะฮะเจ้าเจ้าของเดียวกับร้านพี่ปุ้ยข้างหน้าเลยนะ นี่อันนี้ก็เป็นซิวเนียนนะฮะ ลูกค้าเต็มทุกร้านทุกร้านกูนะ ว่างจนกูมาถ่ายวิดีโอได้
โอ้ ว่างมากตอนนี้
นะฮะรถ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  สารพัดรถนะฮะบอกเลยนะครับ เอา โก้ไปร้านก่อน ร้านพี่โบนะฮะร้านพี่โบนะครับก็เมื่อกี้พี่ต้อมแฟนแกเดินมาเมื่อกี้ร้านพี่โบเป็นร้าน ไม่ต้องไปโบที่เขาหลอกขายดีร้านนี้ ร้านนี้เขา ร้านที่ขายดีที่สุดใน saveone นะครับเพราะว่าเขาแค่ลำพังเขาขายในเน็ตเนี่ยรายได้เขาหลัก
เอา
หลักแสนล้านอ่ะ เออบอก
มันเกินจริงเกิน
<laughs> ไม่น่ามานั่งขาย saveone นี่เขามาเนี่ย ลงจากหูอูอันมาเลย <laughs> นี่นะ ถึงจะนอนขายกันเลยเจ้าของเฟซโก้ของเล่นของสะสมเลย
อย่าไปซื้อมาในร้านเนี้ย
อืม ไปตามเฟซแกได้เลย
หยิบไปเลยใช่ไหม
เออ และเจ้าของใคร
อ่ากล่องมันอยู่นั่นนะฮะ
พี่โก้เจ้าของร้านเอ่อ โก้ของเล่นของสะสมนะฮะซึ่ง
เนี่ยดูดิร้านมันก็ไม่อยู่
เป็นเฟซที่ เดี๋ยวสิ เป็นเฟซที่ขายได้ในระดับหลักห้าล้านต่อเดือนน่ะนะฮะ
อ่า
บอกเลยว่าเจ้านี้ขายดีลงหมดลงหมดลงหมดตลอดที่จริงขายไม่ได้หรอกแต่ว่า <laughs> แอบแอบเก็บเอาไว้ว่าขายดีนะฮะ ก็ของร้านนะพี่โก้ใครยังไม่เคยเจอตัวจริงนะฮะดูไม่พูดอะไรเนี่ยมันนั่งเฝ้าร้านไม่พูดให้กูสักคำ
หน้า
เออ
เสีย
ไหนลอง
ไม่เชียร์ไม่คงไม่ของอะไรเลยร้านกูแด
หมดเลย นะ พอให้มาขายของก็วันๆก็นั่งดู
ไหนลองพูดสักคำ
ๆเออ
แต่หนังโป๊นะนั่งดูแต่หนังโป๊
เนี่ยนั่งใส่หูฟังข้างไม่พูดเลย
ลูกค้าถามสามรอบแล้วจนเขาเดิน
เอา
ซ้ายขวาคนเต็มเลยมีร้านกูนี่แหละโล่งอยู่ร้านเดียว
จริงไหมเนี่ย
ก็เลยจะเชียร์กูสักน้อยนะ ก็อันนี้ก็เป็นร้านผมเองนะครับใครอยากได้กันดั้มไปถามหาตูนเลยนะฮะชื่อเฟสตูนนิวพลาโมนะครับ
ถามวันนี้ตอบปีหน้า
เออเป็นเฟซที่แบบตามอารมณ์อ่ะบอกเลย แต่แต่ว่าของเขาดีเพราะว่าเขา
นี่
co กับร้านของเล่นที่แบบจ้าบที่สุดในประเทศไทยนะร้าน omkoys แปด bit นะ omkoys แปด bit นะ omkoys แปด bit นะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
อันนี้ร้านซอฟป้าต่อยนะฮะร้านซอฟป้าต่อย รับมาจากร้านผมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเป็นร้านที่อภิสิทธิ์มากแม่งวางของล้ำมานี่เลย เกินล็อกมาไกลเลย กูจะเอาคลิปไปฟ้องกูจะเอาคลิปไปฟ้องตลาด เราก็จะอยู่ประมาณนี้สุดโซนนะสุดล็อก นะครับก็ถ้าเกิดใครมา saveone เนี่ยซอยเนี่ยเขาเรียกว่าโซนรถเก่า นะโซนรถเก่านี่แหละ เวลาจะมาก็บอกว่าโซนรถเก่าโซนขายพระ นะฮะ
ไม่คือมันจะเป็น
แล้วก็เดินมาเลยซึ่งเดี๋ยวเราไปขายกันต่อดีกว่า
คือรู้แล้วกัน อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
สองร้อยพี่ขายวันไหนบ้างหนู
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่โอ้โหดีนะทักทัน
อะไรนะ ขายทุกวันเลยเออมาไกลไหม ไกลเหรอเออ นั่นแหละก็อุดหนุนน้องนะฮะ ก็ช่วยๆกันขวดเท่าไหร่ลูก ขวดละยี่สิบห้าบาทมาจากไหนนี่
โหเล็กน้อยนะยี่สิบห้าเนาะเพราะปกติ
มาจากสูงเนินมาไง
ค่าทิ้งหลายพันอยู่นะ
คือรถทัวร์มามาขายโดยเฉพาะ นั่งแล้วกลับเลย เออเออดีอ่ะลูกขยันลูกสู้สู้สู้ๆ
อยู่ไหนนะลูก
อืม เนี่ยช่วยน้องซื้อสิบขวดนะฮะสิบขวดสิบขวด มาไกลมากมาจากสูงเนินนะฮะใครผ่านไป saveone ก็ ช่วยๆเขาหน่อยนะฮะ
อันนี้เล็ก
พอดีสี่ทุ่มกว่าๆนะฮะกว่าเราจะไปถึงบ้านก็ กว่าจะเก็บของกว่าจะเออระเหยกว่าจะถึงบ้านประมาณหกทุ่มกว่าพอดีนะครับ แล้วก็ชีวิตวันๆของผมก็จะประมาณนี้นะฮะเวลามาขายของ saveone นะฮะได้ไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่นะครับประมาณล้านห้านะฮะ ปกติเราตั้งไว้ประมาณสี่สี่ล้านสองนะ หวังว่า คลิปต่อๆไปนะฮะก็คงจะได้เจอกันอีกนะครับอีกมากมายนะฮะก็นี่คือวิชาฮีโร่นะฮะ พบกัน